เช้ามื้อนี้ลูกสาวก็มานั่งลอกจอกถ่ารถรับส่งไปโรงงานคือเก่า ไปโรงงานพะนะ ไปโรงเรียน <laughs> ยาย ยามเจ้าเว้าอีหยังนี่เจ้าได้ตั้งสติแล้วเจ้าคิดก่อนเว้าบ่ บ่ ฉันเว้าไปเลยเด้ อย่ามาแก้ทีหลัง ห่าลางเทื่อก็บ่แก้ค่ะ ให้ลูกเพจแก้ให้ เช้านี้ทีแรกลูกสาวน่ะว่าอยากกินไก่ทอดเด้ แต่ว่ารถขายไก่ยังบ่ทันได้มา แล้วมันสวยแล้วแม่นบ่ ฉันก็เลยบอกว่าอีหล่ากินไข่ดาวเนาะ โอเค ว่าซั่นว่า จากนั้นฉันก็ฟ้าวแล่นมาจกเอาข้าวเหนียวอยู่หม่องแม่ย่าฉันใส่บาตรค่ะ ไปให้กิน พอกินบ่ได้พอคาว โอ้ย รถรับส่งก็มา แล้วก็กินข้าวได้บ่พอสามสี่คำจ้อยหญิง คาแต่เล่นแหมลูกสาวฉันแหม โอ้ย คันเว้าเรื่องกินข้าวนี่มันกินมันย่านแต่มันใหญ่ตั๊ว มันลีลาคือหยังนี่ แล้วแม่ย่าฉันสาดที่ลาวตำแล้วน่ะ ลาวก็สิเอามาให้ย่าเฒ่าพร้อมเด้ อุ้ย หญิงลายบักงาม และนี่ ตื่นมาหยังก็ตาเช้าๆ ตื่นมาแล้วก็มานอนระลึกชาติอยู่นี่ล่ะ <laughs> อันหน้าตาแบบนี้นี่คือนอนยังบ่ทันได้อิ่มเด้นี่ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ลูกเพจครับ อยากกินซาลาเปาใส่หยังดีครับ <laughs> หญิงเอ้ย ลูกฉันบ่มีคอ บอกเลยว่าน้ำหนักตอนนี้เกินเด็กน้อย 2 เดือนไปแล้วค่ะ แล้วแต่ละมื้อแต่ละเดย์ พัสดุก็สิมาส่งตลอด เพราะว่าหยังติ ไอเทมคุณแม่หลังคลอด แต่กี้ก็สิสั่งแต่ของเจ้าของเด้ เดี๋ยวนี้นี่สั่งแต่ของลูกค่ะ <laughs> ก็คือว่านั่นล่ะ รถเข็นอันนี้เป็นรถเข็นที่น้องอัดซื้อให้แต่ตอนน้องหมิวขาหักแม่นบ่ บาดทีนี้มันก็สิส่งต่อมาหาดินแดนค่ะ แต่ว่าก็บ่แม่นดอก ที่จริงน้องอัดน่ะซื้อไว้ถ้าดินแดนนั่นล่ะ แต่ว่ามันสบจังหวะที่น้องหมิวขาหัก ก็เลยให้น้องหมิวขี่ก่อน แล้วหม่องเบาะนั่งหม่องหั้นเนาะ มันก็สิบางๆ หนึ่งจังซี่นะ แล้วฉันก็ไปเห็นอยู่ใน ตต. เขารีวิว ว่ามีเบาะรองนั่งรถเข็นที่แบบว่านุ่มๆ แล้วก็แบบว่ากะทัดรัด เหมาะสำหรับเด็กน้อยแรกเกิดจังซี่นะ ฉันก็เลยไปสอยมาค่ะ อุ้ย อยากสิบอกว่าราคาบ่แพงพร้อม สามใบแดงมีทอน แล้ววัสดุของเขานะหญิง มันก็สิบางค่ะ แล้วมันก็สิหนานุ่มบักคักเลย เหมาะสำหรับดินแดนบักคักเลยค่ะ แล้วเบาะอันนี้นะ ก็สามารถซักมือแล้วก็ซักเครื่องได้พร้อม ข้างหลังมันก็สิเป็นตาข่ายแม่นบ่ มันก็สิได้แห้งง่ายค่ะ และนี่พอแต่ใส่แล้วแล้ว ทดลองให้เด็กชายดินแดนมาทำการนั่งค่ะ อุ้ย เพิ่นมักบักคัก บ่ว่าสิปรับนั่งปรับนอน นุ่มสบายบักคักเลยเด้นี่ โอ้ย ลูกเอ้ย อย่ายิ้มลูก อย่ายิ้ม มันผู้ฮ้าย <laughs> สำหรับผู้ใดสนใจเบาะนั่งรถเข็นแบบนุ่มๆ แบบนี้ ฉันก็แปะพิกัดไว้ในตะกร้า ตต. ดุจจ๋าพาแซ่บไว้ให้แล้วเด้อ บอกเลยว่าคุ้มบักคัก สามใบแดงมีทอนค่ะ แต่เบิ่งนี่ มื้อนี้ก็สิอารมณ์ดีจักหน่อย เพราะว่าใส่เสื้อเจ้าของเด้นี่ <laughs> แต่ว่ามื้อคืนล่ะ มื้อคืนพี่ๆ ป้าๆ น้าๆ ลูกเพจฮู้บ่ว่าผมแผลงฤทธิ์ แผลงฤทธิ์ฮอด 3 ทุ่มครึ่งครับ ผมไห้บักคักเลยครับ โอ้ ผมบ่ได้ไห้ครับ ผมฮ้องเอา สตาร์ทไห้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยัน 3 ทุ่มกัก โอ้ย แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ แม่รับมือได้ พอแต่ 3 ทุ่มน่ะหญิง คือจั่งปิดสวิตช์นี่ล่ะ หลับไปเลยแหม ฉันละเงิด <laughs> จากนั้นโตตุนก็นอนหลับค่ะ ฉันก็แล่นชะแวบไปในครัว ไปฮอดนึ่งปลาตะเพียนก็สุกพอดี ปลาตะเพียนพ่อปู่ฉันได้มาแต่นามื้อวานนั่นล่ะ แล้วแม่ย่าฉันลาวก็ติดใจฝีมือเจ้าของ ฝีมือการเฮ็ดซุปหน่อไม้แม่นบ่ มื้อนี้อยากกินอีกค่ะ ก็เลยมาซุปอีก ซุปพอได้กินอีกว่าซั่นว่า <laughs> ปลานึ่งสุกแล้ว แม่ย่าฉันเลยบอกว่าให้ฉันตำแจ่ว มา ฉันสิตำแจ่วสู่เบิ่ง โดนๆ ได้เข้าครัวจังซี่ฉันละมีความสุข มีความสุขหญิง <laughs> แต่ว่าแม่ย่าฉันลาวก็สิเอาบักพริกไปคั่วไว้ถ่าฉันแล้วเด้กับกระเทียมน่ะ ก็สิเอามาทำการโขลกการตำใส่กันให้มันแหลกแบบนี้ แต่ว่ามันคือสีแดงเป็นตาเผ็ด แต่บักพริกอันนี้มันยังเผ็ดอยู่แล้วแหม แล้วเฮาก็สิปาดบักกอกใส่พร้อมค่ะ สองหน่วย เสร็จแล้วก็ทำการตำยั่วๆ คนๆ โคเล่โคเล่ ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากัน แล้วก็สิมาทำการปรุงรสบัดนี้ ฉันก็สิใส่น้ำปลาร้า แล้วก็ใส่ผงโมโน หลายคนก็สิท้วงเด้หญิง เวลาฉันตำบักหุ่งน่ะ โอ้ยายยาย ข่อยฮ้องนำผงโมโนเจ้า หญิง ฉันบ่ได้ใส่หลายดอก มันเป็นนำมุมกล้อง ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ มุมกล้องอีหยังของเจ้า เจ้าตั้งใจใส่อีหลีนี่แหล้ว เออนา มุมกล้องก็มุมกล้องเถอะนา นึ่งปลามื้อนี้แม่ย่าฉันก็สินึ่งใส่ผักกาด ผักกาดก็ปลูกอยู่นาละงามงาม บักถั่วคือกันค่ะ ปลูกอยู่นาบักถั่วปีน่ะ แล้วก็สินึ่งใส่บักหุ่ง ผักยางตางหญ้าที่เอามานึ่งใส่นี่บ่ได้ซื้อค่ะ ปลาก็บ่ได้ซื้อ บอกเลยว่ากับข้าวคาบนี่บ่ได้ซื้ออิหยังจักอย่าง ก็สิได้ซื้อแน่กับเครื่องปรุงนั่นแหละ มันเปลืองผงชูรส <laughs> มื้อนี้ก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกแล้วค่ะ เด็กชายโตตุนนอนแล้ว ถ้านอนช่วงเช้าแบบนี้นอนง่ายง่ายหญิง บ่ต้องโยนใส่อู่ บ่ต้องเฮ็ดหยังยาก นอนเล่นๆไปเล่นๆมานางก็หลับแหม แต่ว่าปัญหาช่วงเที่ยงจังซี้ อยากตื่นมาเล่นเด้บาดนี่ หลายคนก็สิว่ายายก็คือบ่ปล่อยให้ลูกเล่นโลด ยามมื้อแลงมันจั่งสิได้นอนยาว มันแม่นอยู่หญิง แต่ว่าถ้ามันบ่ได้นอนมันสิอารมณ์เสีย มันสิหงุดหงิดนั่นแหล้ว แล้วมันยากไผบัดนี้ บ่ยากฉันกับแม่ย่า <laughs> พอแต่แม่กินข้าวแล้วก็เหมือนลูกค่ะ เด็กชายโตตุนก็ตื่นทันที <laughs> หญิง ฉันก็ว่าฉันเก่งอยู่ดอก แต่ละมื้อแต่ละเว็น ลูกก็ยาก ไหนสิครัวลูกผู้ใหญ่ไปโรงเรียนอีก ไหนสิมาครัวลูกคนน้อยนั่นโน่นนี่ แต่ว่าฉันก็สามารถถ่ายคลิปให้พวกเธอเบิ่งได้ ฉันว่าฉันสุดยอดอีหลี ฉันก็บ่ได้ว่าฉันคักเด้ แต่ว่ามันสุดอีหลีเด้ ฉันมานั่งคิดเนาะ ฉันว่า โอ้ กูเฮ็ดไปได้จั่งใดวะ ถามว่าเมื่อยบ่ มันเมื่อยบักคักเลยเด้ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮ็ดไป มันขาดบ่ได้จักอย่างแหม เพราะมันเป็นสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดแล้วมีความสุขทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการถ่ายคลิปเลี้ยงลูก แล้วก็ได้เห็นคอมเมนต์ลูกเพจทุกคนค่ะ